17 แนวคิดชีวิต ดีกว่าเดิม สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมนะครับ เป็นประจำนะครับ วันนี้ก็มีแนวคิดดีๆ ทัศนคติดีๆนะครับ มาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กลับไปพัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เก่งแบบฉบับของตัวเองนะครับ วันนี้ก็มีหัวข้อแนวคิดดีๆ ทัศนคติดีๆนะครับ มาฝากกันเช่นเคยนะครับ ข้อที่1นะครับ ตื่นเช้าๆนะครับ ข้อนี้ก็อาจจะยาก แต่ก็เชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ เพราะว่าการตื่นเช้าเนี่ยมันจะทำให้เรา ได้ทำอะไร มากขึ้นนะครับ ได้ ตื่นมาจิบกาแฟนะครับ ตื่นมาสูดอากาศที่เย็นๆนะครับ ตื่นมา แล้วก็เตรียมพร้อมกับการไปทำงานนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเวลา ให้กับครอบครัวด้วยนะครับ ให้กับหลายๆสิ่งที่เราชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ อ่านหนังสือตอนเช้า หรือว่าจะทำอะไรนะครับ ก็มี เยอะแยะนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจข้อหนึ่งนะครับ ไปดูข้อที่2กันต่อนะครับ ก็คืออ่านเป็นประจำนะครับ อ่านหนังสือเป็นประจำ ซึ่งหัวข้อนี้ก็สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ ก็หาอะไรทำเช่นฟัง podcast เช่น ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ ที่เขาให้ เป็นความรู้กับตัวเองนะครับ หาความรู้ให้กับตัวเองนะครับเนาะ ซึ่งก็การอ่านก็จะเป็นอย่างหนึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากกว่า การเล่นทั่วไปนะครับเนาะ ซึ่งในข้อนี้ก็จะเป็นการอ่านหนังสือเป็นประจำนะครับอ่านเป็นประจำไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบอ่านนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับ กินอาหารดีๆนะครับ หาอะไรกินดีๆนะครับ ก็คือการกินอาหารดีๆหรือว่าการกินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรา มันก็เป็นประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรากินเข้าไปเป็นประจำนะครับ มันก็จะทำให้เราให้ร่างกาย ให้สารประโยชน์กับตัวเองได้นะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ถ้าคนที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็ควรหาอะไรทานนะครับ เป็นอาหารที่มีสุขภาพนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น ข้อหนึ่งนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ ก็คือการรักตัวเองนะครับ การรักตัวเองไม่ใช่ว่าไม่มีแฟนหรือว่า ไม่รักใครอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ การรักตัวเองก็คือการดูแลตัวเองดีๆนั่นเองนะครับ การหา สิ่งที่ให้ตัวเองนะครับ การหาความรู้ใหม่ๆ การอะไรนี่คือเป็นการรักตัวเอง การดูแลสุขภาพที่ดี การออกกำลังกาย การให้กำลังใจตัวเอง ซึ่งเหล่านี้ครับก็คือเป็นการรักตัวเองนะครับ ถ้าเราสมมติมีคำว่าก็คือถ้าเรารักตัวเองได้นะครับแล้วก็รักคนอื่นได้เช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือถ้าเรารักตัวเองนะครับแล้วก็ทำตัวเองให้มันมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัวเองหรือว่าคนอื่นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ เป็นข้อ4นะครับที่ สามารถทำได้นะครับเพราะว่าทุกคนก็รักตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะไปรักใครนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่5นะครับก็คือ เมื่อกี้รักตัวเองนะครับ ข้อนี้จะเป็นตัวของตัวเองนะครับซึ่ง ข้อนี้ก็สืบเนื่องมาจากข้อที่4นะครับรักตัวเองนะครับ แล้วก็ข้อนี้เป็นตัวของตัวเองก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เป็นแบบของตัวเองนะครับไม่ต้องไปเลียนแบบใครไม่ต้องไปอิจฉาใครไม่ต้องไป อยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นหรือว่าเอาเปรียบเทียบคนอื่นนะครับซึ่งข้อนี้การเป็นตัวของตัวเองก็คือเวลาเราทำอะไรนะครับเราก็จะมีความมั่นใจเราก็จะมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะครับเนาะ แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องไปเป็นอยากเป็นเหมือนใครนะครับเนาะก็ เรียนจากคนอื่นได้นะครับตัวอย่างเป็นคนอื่นเป็นตัวอย่างได้แต่เราก็ควรที่จะ ไม่ลืมว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วเราก็ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะครับ คำข้อต่อไปนั่นคือวางแผนเป็นประจำนะครับ วางแผนเป็นประจำสัปดาห์นะครับซึ่งข้อนี้ ก็คือบางคนชอบอาจจะวางแผนทุกวันนะครับเป็นเจ้าแผนการนะครับเจ้าการวางแผนนะครับแต่ว่าเนี่ยครับก็การวางแผนของเรานะครับถ้าสมมติว่าเราวางแผนเป็นประจำสัปดาห์นะ สิ่งที่เราต้องทำทั้งหมดนะครับมันก็จะ ชัดเจนนะครับจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็จะได้ทำไปทีละอย่างแล้วก็มันก็จะบรรลุ ประสบความสำเร็จได้นะครับเนาะซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับในการวางแผนทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายสัปดาห์นะครับแต่ถ้าใครหลายคนที่มีแบบเป็นรายวันหรือว่ารายวันก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะไปปรับใช้นะครับ ข้อที่7นะครับผมก็คือการบริหารการเงินนะครับซึ่งข้อนี้ครับหลายคนเชื่อว่าการเงินก็คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินเนี่ยก็เท่ากับว่า ลำบากนะครับเนาะซึ่งก็ถ้าเรา มีรายได้ดีนะครับแต่เราบริหารการเงินแย่นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ได้ สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือบริหารการเงินนี่คือสิ่งสำคัญนะครับก็อย่าลืมหัด เก็บออมนะครับหรือว่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นหรือว่าบริหารให้มันคล่องให้มัน ไม่ติดลบครับเนาะก็นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับ ข้อต่อไปคือข้อ8นะครับนะสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ เชื่อว่ายุคนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้างตัวตนนะครับ ก็คือสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ หลายคนจะทำหลายๆอย่างไม่เหมือนกันนะครับก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับหลายๆอย่างไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเรามองเห็นจุดเด่นจุดของเรานะครับ หรือว่าอยากจะสร้างในแบบของตัวเองนะครับเนาะ เช่นการชอบถ่ายรูปการทำวิดีโอการทำ podcast อย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นต้นนะครับก็คือหลายคนก็อาจจะสร้างในฉบับของตัวเองนะครับเนาะบางคนก็อาจจะเป็นดาว TikTok บางคนก็จะนู่นเป็นนี่อะไรยุคตอนนี้มันก็ มีหลากหลายนะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับไปสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ก็ข้อต่อไปนะครับนะข้อที่9นะครับกล้าเผชิญกับความกลัวนะครับซึ่งข้อนี้ ถามว่ากลัวอะไรนะครับ ก็คือหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับหลายๆอย่างนะครับเนาะแต่ว่าการกล้ากับกล้าเผชิญกับความกลัวเนี่ยมันก็คือการที่เราต่อสู้อะไรสักอย่างหนึ่งครับในที่ทำงานหรือว่าอะไร ความกลัวอะไรที่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะครับนะถ้าสมมติว่าเรากล้าเผชิญกับตรงนี้ได้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้อดทนได้อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ มันก็จะผ่านไปด้วยดีนะครับซึ่งทุกอย่างมันก็ ไม่จำเป็นต้อง กลัวอะไรขนาดนั้นนะครับนะเพราะมันยังอาจบางทีอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อที่9นะครับส่วนข้อที่10นะครับก็คือลงทุนนะครับ ศึกษาการลงทุนนะครับ แล้วก็การลงทุนก็ในยุคนี้นะครับเชื่อว่า หลายคนนะครับก็อยากจะลงทุนเช่นกันนะครับเนาะแต่ว่าการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับเนาะบางที ถ้าเราลงทุนไปแล้ว เราล้มเหลวนะครับนะแต่มันก็ยังเป็นประสบการณ์ที่ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าการลงทุนทีนี้ก็คือ บางทีเราอาจจะลงทุนในสิ่งที่เราถนัดแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆพยายามทำไปนะครับซึ่งการลงทุนตัวนี้มันจะเป็นผลประโยชน์ กับเรานะครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยนะครับเนาะ บางทีอาจจะประสบสำเร็จบางทีอาจจะล้มเหลวมันก็คือประสบการณ์ที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่11นะครับก็คือคิดในเชิงบวกนะครับเมื่อกี้ลงทุนแล้วนะครับแล้วก็เราคิดในเชิงบวกมาอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเรานะครับเราต้องโฟกัส เราต้องคิดใน positive ก่อนนะครับเนาะไม่ว่าอะไรจะหลายๆอย่างจะผ่านมาทั้งเลวทั้งร้ายทั้งดีนะครับ ถ้าเราคิดในเชิงบวกถ้าเราคิดใน positive way นะครับมันก็จะพาเราไปนะครับในสิ่งที่ดีในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ ปรารถนาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น หัวข้อหนึ่งนะครับ ข้อต่อไปนะผมก็คือนั่งสมาธินะครับ ทำไมถึงต้องนั่งสมาธินะครับไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะครับแน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งเรานั่งสมาธิเพราะว่าเราอยากจะให้เราตัวเองเราผ่อนคลายนะครับนะเราจะต้องรักษาmentality นะหรือว่าจิตใจทางด้านจิตใจนะครับเพราะว่าคนเรานะครับ เราไม่ใช่มีแค่ร่างกายนะครับแต่เรามีจิตใจด้วยนะครับซึ่งการนั่งสมาธินะครับก็เหมือนการฝึกลมหายใจนั่นเองนะครับ เหมือนการฝึก control ไม่ใช่ control นะฮะเหมือนการเรียนรู้แนว ก็คือความคิดของเรานะครับถ้าเรายับยั้งความคิดหรือว่า มีสติกับปัจจุบันมีสติกับสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นผลประโยชน์กับเรานะครับซึ่งเราก็ทำให้เราผ่อนคลายทำให้เรา โฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับซึ่งการมีสมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ข้อต่อไปนะครับผมก็คือรักคนอื่นนะครับ เมื่อกี้ข้างบนข้อแรกๆนะครับก็คือรักตัวเองนะครับแต่นี้ขัดเป็นรักคนอื่นบ้างนะครับก็คือช่วยเหลือแบ่งปันในสังคมอะไรได้แล้วก็ทำนะครับทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ รักครอบครัวรักแฟนรักแล้วก็อันนี้ก็อยู่ในข้อนี้เหมือนกันนะครับ โอเคข้อต่อไปข้อ14นะครับผมข้อที่14นะครับข้อที่14ก็คือรักการเรียนรู้นะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ตรงกับ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 นะครับ ของท่าน นายก ของเราเองนะครับเนาะ ก็คือเห็นไหมฮะก็คือทุกโอกาสคือการเรียนรู้นะครับพร้อมปรับตัว สู่อนาคตที่เลือกเองนะครับเนาะข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคือการเรียนรู้นะครับเราไม่หยุดการเรียนรู้นะครับเราไม่หยุดการพัฒนาเราไม่หยุดการ ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองกับคนอื่นนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ กับตัวเองนะครับการเรียนรู้นะครับไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อ15นะครับ คิดการใหญ่นะครับ หลายคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น คนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ คือทุกคนล้วนคิดการใหญ่นะครับเนาะไม่ว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าสมมติว่าเราทำเนี่ยถ้าเราคิดการใหญ่ไว้ก่อน มันทุกอย่างมันก็จะเป็นอุปสรรค มันก็จะไม่เป็นอุปสรรคนะครับ มันก็จะทำให้เรา กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เรา ทำนะครับ คิดการใหญ่นะครับคิดแบบนักธุรกิจหรือว่าคิดแบบ อะไรหลายๆหลายอย่างนะครับเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งเช่นกันนะฮะ ข้อต่อไปข้อ16นะครับรองอันดับสุดท้ายนะครับก็คือ ท้าทายตัวเองนะครับเนาะท้าทายตัวเองนะหลายคนเชื่อว่า บางอย่างเราทำอะไรที่มันไม่ท้าทายทำอะไรที่จำเจนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนก็มีความท้าทายตัวเองที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆลองอะไรใหม่ๆนะครับก็คือการท้าทายตัวเองก็คือการกล้าที่จะทำในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับให้มันดีขึ้นนะครับการท้าทายใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับถ้าเรา เปิดโอกาสที่จะทำมันนะครับ อันนี้ก็เป็นรองอันดับสุดท้ายนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับ สำคัญที่สุดนะครับเนาะก็คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราที่เอ่ยมาทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือทำเดี๋ยวนี้นะครับเนาะไม่ว่าการจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาหัวข้อทุกๆอย่างนะครับก็คือการลงมือทำนั่นเองนะครับ การลงมือทำสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดเราวางแผน เราทำนู่นทำนี่นะครับแต่ว่าเราไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอากาศนะครับมันก็จะกลายเป็น ศูนย์นะครับซึ่งถ้าเราลงมือทำปุ๊บบางอย่างเราก็แก้ไขได้นะครับบางอย่างเราก็ ไปปรับเปลี่ยนได้บางอย่างแล้วก็ เริ่มใหม่หรือว่าทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมนะครับซึ่งการลงมือทำก็เป็นข้อที่สำคัญนะครับอันนี้ก็มาฝากกันนะฮะ เชื่อว่าแนวคิดหลากหลายทั้งหมดเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นแนวคิด ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในฉบับของตัวเองนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับถ้ามีอะไรข้อคิดเห็นอะไรยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงก็ขอคอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณมากครับผม